สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการอัดจารบีเพลากลางของ Toyota Vigo นะครับจารบีเพลากลางของ Toyota Vigo นะครับ จะต้องทำการอัดจารบีนะครับทุกๆ หมื่น กิโลเมตร ส่วนจุดที่จะทำการอัดจารบีนะครับ ที่เพลากลางเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม จุดนะครับ จุดแรกนะครับจะเป็นจุดที่ต่อกับชุดเกียร์นะครับ ก็คือตรงจุดนี้ผมซูมภาพไปใกล้ๆนะครับ จุดที่สองนะครับที่เราจะต้องทำการอัดจารบีนะครับ ก็จะอยู่บริเวณกลางเพลานะครับ ก็จะเป็นบริเวณนี้นะครับ ส่วนหัวอัดจารบีนะครับ ก็จะอยู่ตรงตำแหน่งที่ผมชี้ตรงนี้นะครับ ส่วนจุดที่สามนะครับ ก็จะอยู่จุดต่อระหว่างเพลากลางกับชุดเฟืองท้ายนะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นหัวอัดจารบีขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ในส่วนของจารบีที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นจารบีโตโยต้านะครับ จี ซี แอล บี ขนาด ศูนย์จุดห้า กิโลครับ จารบีนี้ก็ใช้สำหรับอัดลูกปืนล้อนะครับ แล้วก็ระบบช่วงล่างนะครับ ขั้นตอนการอัดจารบีนะครับ ให้เราเอากระบอกอัดจารบีนะครับ ใส่เข้าไปตรงหัวอัดจารบี แล้วก็ทำการโยกจารบีเข้าไปนะครับ โยกจนกว่านะครับ ตัวจารบีเนี่ยนะครับ จะดันจารบีเก่าออกมานะครับ จากเพลากลาง พอมีจารบีใหม่ดันจารบีเก่ามาแล้วนะครับ ก็ให้ดึงหัวอัดจารบีออกนะครับ หลังจากที่เราอัดจุดแรกแล้วนะครับ เราก็มาอัดจุดที่สองนะครับ วิธีก็เหมือนจุดแรกเลยครับ ใส่กระบอกอัดจารบีเข้าไปนะครับ เราก็อัดจารบีเข้าไปนะครับ ให้จารบีใหม่นะครับ ดันจารบีเก่าออกมาครับ แล้วก็ดึงหัวอัดจารบีออกนะครับ ต่อไปเราก็จะมาอัดจุดที่สามนะครับ จุดนี้จะอยู่ติดกับเฟืองท้ายนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นะครับจารบีเก่าก็จะถูกดันออกมานะครับ ตรงนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการอัดจารบีเพลากลางนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ